สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาชมวันนี้นะครับกับ ช่อง โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ขอให้ไหลเข้ากระเป๋า เอฟ ซี ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็แนวทางของลาวพัฒนาก็มาตามกันต่อหลังจากที่เข้าติดต่อกันมา วัน พุธวันศุกร์นะครับ วันศุกร์นั้นเข้าชุดเน้นไป สี่เจ็ด นะครับ วันพุธเข้าชุดรอง สองแปด นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ วันนี้จะได้เด่นอะไรบ้าง สำหรับรัฐบาลไทยพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาปิดท้ายให้นะครับ รัฐบาลไทยนะครับ ว่ายังคงเหนียวแน่นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับนะตัวเลขพลิกผันหรือเปล่านะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ ชอบก็ลุ้นกันดูใช้เป็นแนวทางนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกตัวไหนหรือไปยังไง ผมมีสูตรทำให้ชม มีถูกมีผิดเป็นเรื่องปกตินะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมแล้ว คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้ก็ให้เพลงปังๆ วันนี้ก็ทำเต็มที่เหมือนเดิม <laughs> ขอให้ได้นะครับ วันศุกร์ก็หนึ่งชุดสี่เจ็ดนะครับ สี่เจ็ดฮะ แต่ผมชอบเลขสี่มากกว่าเลขสองเลขสองมันออกไปสองงวดแล้วนะครับก็เลยชอบที่ สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ดจะได้นะสี่หกมันไปออกอยู่ข้างหน้านะมันออก หก สี่ สี่ เจ็ดนะครับแหมสี่สี่ก็มีนะ ถ้าออกเบิ้ลก็ เอฟ ซี ก็พอจะได้แต่ว่าคงไม่ได้เยอะหรอกนะครับ สี่เจ็ด แปดเจ็ดนะครับนะ ออกเข้าสี่เจ็ดข้างล่างไปนะครับ ตรงๆไปนะครับสำหรับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับวันนี้จะได้เด่นอะไรบ้าง ก็มาลุ้นกันต่อ เอฟ ซี อยู่ในกลุ่มก็เดี๋ยวรอรับชุดสรุปนะครับ ชุดสรุปพิเศษ วี ไอ พี ของรัฐบาลไทยนั้น ผมเห็นแอดมินเขาส่งให้แล้วนะครับ ชุดอะไรบ้างนะครับ แอท ยู พี เก้าเก้าห้า แอท ยู พี เก้าเก้าห้า นะครับ แอท ยู พี เก้าเก้าห้า นะครับ สอบถามลงทะเบียน ได้ฟรีนะครับ สอบถามแอดมินได้ดูนะครับ สรุปพิเศษ แอท ยู พี เก้าเก้าห้า ช่องทางนี้นะครับสำหรับช่องทางใน YouTube นะครับ มาตามกันต่อครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตคำเตือนสักหน่อยคำเตือนนะครับ คำเตือนฟังให้ดีครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเป็นเพียงแค่การทดสอบสถิติย้อนหลังให้ชมเท่านั้นเป็นเป็นความเชื่อเฉพาะส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับไม่ได้ทำเพื่อหลอกลวงใครทั้งสิ้นนะครับขอบคุณที่รับชมที่ตามที่ให้กำลังใจทุกท่าน ตามกันต่อวันนี้ ผมเสียวแต่เลขเบิ้ลอย่างเดียวแหละมันมามันก็พลาดเลขเบิ้ลนะ เสียวเลขเบิ้ล ตามต่อครับลาวพัฒนานะครับ หกสี่สี่เจ็ดแปดเจ็ดนะครับที่ออกก็ใช้สูตรเดิมอยู่นะครับยังใช้สูตรเดิมนะครับถือว่าเดินดีใช้ได้ทีเดียวนะครับเดินดีนะ เดินดีใช้ได้ นะครับ ใช้ได้สองสามสี่ แล้วก็ไปเน้นที่สี่กับสองนะครับ ตัวนี้ก็จับคู่ที่สองแปดสองเก้า นะครับสามแปดสามเก้าห้าแปดห้าเก้านะจับให้วันนั้นนะครับก็มีประมาณหกเจ็ดเจ็ดแปดชุดนะครับ ตามกันใหม่วันนี้ สูตรที่หนึ่งนะครับวันนี้นะสูตรที่หนึ่งก็ตามต่อนะ หกสี่สี่เจ็ดแปดเจ็ด หกบวกหกบวกเจ็ดบวก เจ็ดนะครับบวกเจ็ด สิบสองบวกเจ็ดสิบเก้าสิบเก้าบวกเจ็ดยี่สิบหกก็ หก เจ็ดแปดโอ้วันนี้ตัดสินใจยากจริงๆนะครับ เอฟ ซี นะหกเจ็ดแปดนี่นะเลข วันนี้นะครับเด่นหกเจ็ดแปดทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ หกเจ็ดแปดนะเดี๋ยวผมจะลองดู จะลองดู <laughs> สำหรับสูตรจับคู่นะครับผมนี้ผมคิดขึ้นมาใหม่นะคราวที่แล้วก็ ผมมองอยู่ดูอยู่แหละแต่ว่าไม่ได้ให้เห็นนะครับสูตรจับคู่นะครับ สมเสียวแต่เลขเบิ้ลอย่างเดียวนะวันนี้ สูตรจับคู่อ่ะหกเจ็ดแปด ลองช่วยตัดสินใจหน่อยว่าน่าจะเด่นอะไรจะไปต่อหรือไม่นะครับ นะ วันนั้นผมตัดสินใจถูกอยู่ที่เด่นเลขสี่แล้วก็เลขสองนะครับ หกเจ็ดแปด วันนี้จะเด่นอะไรดีครับหกเจ็ดแปดหรือแปดจะยังอยู่ก็ไม่รู้นะครับแปดก็สองงวดแล้วนะครับสองงวดแล้วเด้อ สองแปดแปดเจ็ดนะครับวันนี้แปดไหลต่อไหมนะครับแปดจะไหลต่อไหมหกเจ็ดแปด มาเจ็ดเจ็ดมาเบิ้ลด้วยนะครับเจ็ดเจ็ดนะ สำหรับสูตรที่จะมาจับคู่วันนี้จะเป็นสามตัวนะครับสามตัว สามตัวนะ มาดูมันจะเริ่มไล่เข้าตรงตรงนี้งวดนี้ นะตรงนี้ตรงนี้ งวดนี้นะครับนะมาไล่เข้าตรงนี้ มาดูนะมาดูไล่ให้ดูมีชุดหนึ่ง เจ็ดเจ็ด นะเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ด อันนี้สองสองนะครับสองสองนี่ออกตรงนี้นะ สองสองแล้วก็สี่แปดนะครับ อันนี้เข้าเข้าทั้งบนทั้งล่างสองสองกับสี่แปด อันนี้จะเป็นหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์นี่ครับหนึ่งศูนย์นะหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์นี่ตัวออกอยู่นี้นะ หนึ่งศูนย์ อันนี้จะเป็นสองหกนะครับสองหกนะครับสองหก อันนี้จะเป็นสองแปดนะครับสองแปดงวดที่แล้วจะเป็นสี่เจ็ดนะครับสี่เจ็ดนะ สี่เจ็ดงวดนี้มาดูนะครับจะได้อะไรนะครับที่จะมาจับคู่กับสามตัวนี้นะครับวันนี้จะเด่นอะไรบ้าง ตรงนี้นะครับ ใช้ตรงนี้ นะ เนี่ยสูตรต้นฉบับมันอยู่เนี่ยงวดที่แล้วที่ผมจับนะ นะที่ผมจับมันอยู่ตรงนี้ต้นฉบับมัน สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกแปดได้สิบหก แล้วก็บวกสามนะครับมีบวกสามด้วยได้ บวกสามคงที่นะครับ อ่ะเก้าชุดวันนี้เลือกให้ถูกเดี๋ยวผมจะเลือกถูกไหม นะ จับก่อนนะครับส่วนใหญ่นะครับ เอฟ ซี นะมันจะมาจากทางนี้เด้อ มันจะไปจากทางนี้ไปนี้ นะไปจากทางนี้มีงวดนี้แหละ อ่านี่ไงหนึ่งศูนย์ อ่ะ ไล่ดูนะ เจ็ดเจ็ด สองสองสี่แปด หนึ่งศูนย์ สองหก สองแปด สี่เจ็ดนะ วันนี้ตัวนี้จะได้ที่ นะ อันนี้ต้องบวกสามนะเพราะว่าตัวหน้ามันไม่เข้ากลุ่มไม่เข้ากันนะครับไม่เข้ากันผมตัดออก นะมันจะได้ที่สี่บวกสี่บวกแปดบวกสามนะมันต้องบวกสามตัวหน้าตัดทิ้งตอนแรกผมใช้สี่ตัวแต่ผมเอาตัดออก แปด ได้เก้า ได้สองได้ห้าเพราะบวกครั้งละสามนะครับ เก้าสองห้านะดู วันนี้น่าจะออกผมจะจับไปทางนี้จับทางนี้ออกเนี่ยนะนี่ นะจับไปทางนี้นะ มาดูวันนี้ผมจะเด่นอะไรเน้นอะไรนะครับใน อ่าเซนส์ของผมนะครับ <laughs> ผมจะเซนส์ของผมจะทำให้ เอฟ ซี ได้เฮอีกหรือเปล่าวันนี้นะ นะครับ วันนั้นผมไปเน้นที่สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ดนะแต่ว่าผมมาดูตรงนี้มันมีอยู่สี่เจ็ดนะครับ มาดูจับคู่วันนี้นะครับ หกเก้า หกสอง หกห้า นะครับ เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า แปดเก้า แปดสอง อ่ะมีแค่นี้วันนี้นะ มีแค่นี้ระวังกลัวแต่เลขเบิ้ลถ้าเบิ้ลก็ชอบเบิ้ลอะไรก็ติดไว้เด้อ เบิ้ลนะ ผมผมขอเลขเบิ้ลหน่อยวันนี้เผื่อจะเบิ้ล เจ็ดเจ็ดเก้าเก้า สองสอง ห้าห้าอ่ะ สายเบิ้ลสายเบิ้ลนะ กันกันเหนียว กันเหนียวนะเลขเบิ้ล วันนี้ตัวเด่นวันนี้ตัวเด่น เซนส์ผมจะถูกหรือเปล่าเนาะวันนี้ <laughs> เนี่ยแหละปัญหาก็คือชุดเด่นนี่แหละครับถ้ามันมีอยู่ในนี้ชุดเด่นนะอ๋อ ถ้ามันมีอยู่ในนี้ชุดหนึ่งชุดเด่นนะครับ หกห้าเม็ดเดียวโอ้โหคนชอบหกห้าอ่ะหกห้าก็หกห้าเด้อ หกห้าก็หกห้า วันนี้ตัวเลขมีทั้งหมดหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเลขหกตัวจับวินนะครับเผื่อว่าจะมาทั้งบนทั้งล่างแล้ววันนี้เลขสวยๆนั่นเลยนะ เลขสวยๆค่อนข้างจะสวยหน่อยวันนี้เลขสวยนะครับ เออแต่วันนี้วันจันทร์นะ จะหลอนทุกอย่างหรือเปล่าเลขสองเนี่ยนะครับ ศุกร์พุธจันทร์สอง อ่ะ ลองติดเลขสองดู นะลองติดเลขสองดูแต่ว่าถ้าจับชุดนะผมชอบที่มันมีเลขสองวันนี้ เลขเก้าไม่มานานแล้วเด้อเลขเก้าไม่มานานแล้วเผื่อจะมาวันนี้ก็เก้าแปด นะ เก้าแปดแปดเก้า ผมจะจับให้ เอฟ ซี ถูกไหมวันนี้เลขถ้ามันอยู่ในนี้ชุดเด่นเนี่ยวันนี้ผมรู้สึกผม ผมชอบเลขสองวันนี้นะอยู่ฝั่งตรงนี้ ผมชอบเลขสอง สามหกเก้าเดี๋ยวก่อนนะ ศุกร์ พุธ ศุกร์พุธจันทร์ ศุกร์ พุธ จันทร์ ฮะ จันทร์คราวที่แล้วมันออกสองหกนี่มันมาตรงนี้ ถ้าอาจารย์คนนี้มาจับมันก็จะออกสองหก ไม่ใช่แต่ตรงนี้สองหกนะ สองหก สองแปด สี่เจ็ด หนึ่งศูนย์ สองสองกับสี่แปด หนึ่งศูนย์ สองหก สองแปด สี่เจ็ดวันจันทร์ เจ็ดเจ็ด วันนี้ผมชอบฝั่งนี้นะเลขสองไปดูจะเข้าไหมนี่วันนี้ อืม หนึ่งสองสามสี่ ที่เหลือก็เป็นชุดรองเด้อ ถ้าไม่ชอบเหมือนผมก็จับเอาเองแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปเน้นให้ในกลุ่มนะผมเน้นให้แล้ว ในกลุ่มผมเน้นให้แล้วเด้อในกลุ่ม ก็จะเข้าไหม คราวที่แล้วผมเน้นให้ เอฟ ซี เข้าที่สี่เจ็ดนะ จัดไปตรงๆเลยสี่เจ็ดนะครับ มองดูดีๆเล็งดูดีๆครับน่าจะมีไหมวันนี้ให้ เอฟ ซี เล็งนะ สูตรนี้คือสูตรเก่า นะที่เดินต่อ งวดที่แล้วมานะมางวดก่อนนู้นก็มานะสองแปดมานะ แต่ว่าผมไปเน้นให้ เอฟ ซี ที่สองเก้านะวันนั้นอ่ะสองเก้าเน้นเก้านะแต่ว่ามันออกสองแปดนะครับฝั่งที่หนึ่งแปด ห้ากับหก มีคนชอบหกห้าก็น่าลุ้นอยู่นี่หกห้าห้าหก แปดห้าน่าลุ้นหมดแหละวันนี้เลขมันสวย เลขมันสวยก็นี่เน้นให้แล้วไงหนึ่งสองสามสี่ชุดเนี่ยเน้นให้แล้ว สิทธิ์ผมชอบเลขสองอันนี้ เอาฝั่งเนี้ย นะเอา เอาตามใจผมนะ วันนี้ วันนี้นะตัวเด่นนะ เอาแบบนี้เลยแหละ เจ็ดเจ็ดแปดผมเนาะชอบเลขเจ็ดกับเลขแปดวันนี้ตัวเด่นสายรูดนะ อ่ะเอาตามใจผมจะเข้าไหม แล้วก็ชุดเน้นก็จะเป็น เจ็ดสอง แปดสองแปดเก้านะ อ่ะผมเน้นให้เลยเนี่ยเจ็ดสองแปดสองแปดเก้าวันนี้ นะเดี๋ยวเจ็ดเก้า เจ็ดห้าแปดห้าหก เก้าหกสองหกห้าลองไปอีกนะ เอาผมมาร์คให้ เจ็ดสองแปดสองแปดเก้าอ่ะ นะเข้าชุดเด่นอย่าลืมเลี้ยงกาแฟด้วยสักแก้วหนึ่ง <laughs> อ่าเผื่อผมจะได้กินกาแฟนะเจ็ดสองแปดสองแปดเก้าวันนี้ ขอดักเลขเก้าไว้หน่อยละหายไปนานแล้วหายต่อมเขากีบเมฆไปกี่งวดแล้วเนี่ย เผื่อมันจะมางวดนี้นะ หายเก้ากีบเมฆไปตั้งโหเป็นสิบงวดแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบกว่างวดแล้วเลขเก้าไม่มา เผื่อว่าวันนี้มันจะออกเลขสองผมก็เลยชอบฝั่งนี้เลขสอง เหมือนเหมือนงวดที่ออกวันจันทร์ตรงนี้มันออกตรงกลางเนี่ยสามออกสองหกนะ หกตรงนี้ อันนี้ก็ออกตรงกลางสี่เจ็ดตรงนี้นะวันนี้ก็นี่แหละ ผมจะเล็งเลขสองไว้ฝั่งนี้มาจับคู่ฝั่งนี้นะ นี่ชุด แปดสองนี่แหละ แล้วก็แปดเก้า เจ็ดกับแปด จะมาหรือไม่หรือว่าจะไปเข้าชุดรอง หกเก้า หกห้าหกสองก็ไม่รู้นะ อ่ะ แค่นี้นะครับสำหรับลาวพัฒนาวันนี้เน้นเจ็ดสองแปดสองแปดเก้าเด้อ นะครับที่เหลือก็เป็นชุดรองอย่าไปตัดออก สักนิดสักหน่อยก็แล้วกันเผื่อผมพลาดถ้าชุดเน้นพลาดนะครับ ผมก็ไม่ใช่ เทวดาหรอกผมก็เดาไปตามที่ผมชอบนั่นแหละ เดาตามทิศทางตัวเลขที่มันชอบมานะครับวันนี้ เพราะตัวนี้หกเจ็ดแปดมันออกเจ็ดนะเนี่ย ศุกร์พุธจันทร์ศุกร์พุธจันทร์นะ ศุกร์พุธจันทร์นี้ก็ได้หกเจ็ดแปดมันออกเจ็ดออกเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะ นี่นะออกเบิ้ลเจ็ดเจ็ด วันนี้ก็เลยชอบไปที่เจ็ดกับแปดนะครับเผื่อมันจะมาตัวนี้ นะแต่ว่าเจ็ดกับแปดน่าจะเป็นเจ็ดสองแปดสอง แล้วก็อีกตัวคือแปดเก้าเนี่ยเก้าไม่มาผมก็จะชอบตรงนี้ วันจันทร์ ที่เหลือก็ติดไว้ด้วยนะสักนิดสักหน่อยนะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนเลือกเอา ถ้ามันไม่ออกเบิ้ลก็ออกในนี้ก็ดีไปถ้าออกเบิ้ลก็ กลุ่มฝั่งนี้ก็ลองลุ้นดู มันก็ ไว้ใจไม่ได้หรอกเลขลาวพัฒนาเดี๋ยวมันก็เบิ้ลไม่ไม่ ผ่านไปสองสามงวดมันก็เบิ้ล เออชอบอะไรก็หยิบเอาวันนี้จะติดสักชุดหรือเปล่า นะครับ แต่คราวที่แล้วติดหนึ่งชุดเน้นๆนะครับ ยินดีด้วยคนที่ได้สี่เจ็ดนะครับคนที่ได้สี่เจ็ดยินดีด้วยนะ คราวที่แล้วยินดีด้วยคนที่ได้สี่เจ็ดนะครับสี่เจ็ดนะเข้าตรงนะ งวดก่อนก็เข้าตรงไปนะครับเข้าตรงนะ วันนี้ก็ขอให้เข้าตรงอีกละนะครับ ฝั่งนี้ผมชอบเจ็ดกับแปดฝั่งนี้ผมชอบสองกับเก้า แต่ว่าถ้าจับก็เจ็ดสองแปดสองกับแปดเก้า หรือว่าจะเป็นเจ็ดเก้าด้วยเอาสักสี่ชุดไหม <laughs> ตัดสินใจยากในวันนี้ นะ โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตาม สำหรับรัฐบาลไทยรัฐบาลไทย ก็ เข้าไม่เข้าไม่รู้ก็ให้เหมือนเดิมนี่แหละเน้นหนึ่งนะครับใส่เข้าไป นะหนึ่งเน้นบน อันนี้ไทยนะ เน้นบนนะครับจะกันล่างด้วยก็ได้นะหนึ่งนะครับสรุปปิดท้ายนะวันนี้เลย ชุดเน้นหนึ่งห้า หนึ่งหกนะครับหนึ่งแปด หนึ่งสี่นะครับตามลำดับนะสี่ชุดนะครับ รอง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะครับ นะจะมีหนึ่งเจ็ดด้วยหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจใส่เอาแต่ชุดที่น่าจะเป็นก็อยู่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งสี่สี่ชุดนี้ นะ หลักร้อยเด่นสี่กับหกนะครับผมชอบเลขสี่นะ หลักร้อยเอาใส่นะครับ นะ สี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งหกนะ สี่หนึ่งแปดนี่ประมาณนี้แหละ นะชอบเลขสี่เลขหกเป็นตัวรองนะครับหรือใครจะชอบเด่นก็เอาไป สำหรับเน้นบนนะครับกันล่างก็ได้นะ เนี่ยผมเน้นอยู่สี่ชุดนี้ รู้สึกว่าไปชนกับเลขดังด้วยนะเที่ยวนี้เลขหนึ่งผมนะอาจารย์ดังอาจารย์ดังผมไม่ดังหรอก นะอาจารย์ดังเขามีเลขหนึ่งอ่ะหนึ่งห้าหนึ่งหกเขาชนกันอยู่นะ สำหรับเน้นล่างก็เน้นไปที่เลขเก้านะครับ เก้านะ ระวังด้วยตัวกลับนิดนึง เน้นที่สามเก้านะครับ ห้าเก้าสองชุดเด้อ สำหรับชุดกันชุดกันเหนียวนะผม ชอบอยู่ที่ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแล้วก็แปดเก้านะครับกันเหนียว ถ้าเกิดสามกับมาสามกับห้าไม่มาเนี่ยศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าลองรุ่น เน้นที่เน้นที่ล่างนะครับกลับตัวด้วยโดยเฉพาะชุดเด่นเนี่ยนะ นี่ก็เด่น นะครับ เลขอะไรนะเลขผมเห็นในในโซเชียลเลขลับอิสราเอลเอลอะไรเขานะ <laughs> มีชุดหนึ่งที่คล้ายๆกับผมละหนึ่งสี่นะ หนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่ครับ อันนี้รัฐบาลไทยลองไปปรับดูนะลองไปจับดู ดวงใครดวงมันแหละ นะครับ ถ้ามันมีอยู่ในนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ได้รับโชคแล้วกัน ฝากชุดสรุปในชุด วี ไอ พี ผมส่งให้ เอฟ ซี แล้วเด้อ ใครเข้าไปก็ไปดูเอา ก็ตามนี้แหละ วี ไอ พี ชุดเดียว บนชุดเดียวล่าง ก็ให้เพราะคนอยู่ในกลุ่ม ชุดเดียว ชุดเดียวแบบวัดใจวัดดวงนะ เนี่ย วัดดวงวัดใจในกลุ่ม แอท ยู พี เก้าเก้าห้า ชุดเดียว ชุดเดียวบนชุดเดียวล่างนะครับชุดเดียวบนชุดเดียวล่างแล้วก็มีชุดกันอยู่ประมาณ สามเอ่อสี่ชุดนะครับ อันนี้ไทยนะครับไทย อันนี้ลาว ก็ขอให้ได้รับลาวพัฒนาก่อนวันนี้พรุ่งนี้รัฐบาลไทยก็ขอให้ได้อีกนะครับ จับคู่ตัวไหน หมายถึงอะไรครับเลขไทยหรือเปล่า เลขไทยก็นี่ไง ผมสรุปให้แล้ว ชุดเด่น ชุดเด่น ชุดเด่นไทย ชุดเด่นไทยนะ ชุดรองชุดรอง เด่นหนึ่ง เด่นเก้านะครับ หนึ่งห้าผมจัดไปแล้วก็มันมีไปชนเลขดังเขานะครับหนึ่งห้าหนึ่งหกแหละไปชนเลขดังเขานะ เลขอาจารย์ดังนะ ไม่รู้จะดังขนาดไหนก็ไม่รู้หรอก เอ๊ะมันจะอั้นหรือเปล่าแต่ว่า ทางข้างล่างนี่ผมเห็นหลายสำนักอยู่มาเลขตัวนี้ มาเลขตัวนี้นะผมเห็นหลายสำนักอยู่นะ เอฟ ซี นะ ผมเห็นหลายสำนักอยู่มาเลขตัวนี้ก็คือห้าเก้าเก้าห้าเที่ยวนี้ ใครจะเน้นก็ได้นะ ห้าเก้า หลายสำนักอยู่ที่ชนกับที่ผมทำในงวดนี้ สามเก้าห้าเก้าเลขห้าเก้าชนกันเยอะอยู่ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่ให้กำลังใจที่ติดตามผมตลอดมานะครับก็ มีแค่แนวทางแหละให้แล้วก็บางทีก็พาไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะครับนะสถานที่ต่างๆตอนนี้ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เดินทางเท่าไหร่นะ เพราะว่าช่วงนี้ ฝนฝนมันตกบ่อยนะครับตกเรื่อยเกือบทุกวันนะครับ ขอบคุณนะครับโชคดีกันทุกท่านนะครับขอให้โชคดีกันทั่วหน้าวันนี้ก็ขอให้ลาวเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อ เข้าทั้งบนทั้งล่าง ลองเน้นที่เจ็ดสองแปดสองดูซิแล้วก็แปดเก้าที่ผมให้เน้นสามชุดนี่นะวันนี้ลองดูที่เหลือก็มีหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าหกสองหกเก้าเจ็ดเก้าเป็น ชุดรองชุดกันเด้อติดไว้หน่อยนะ ถ้าดวงดีวันนี้ขอให้เข้าชุดเน้นก็แล้วกันนะ <laughs> สวัสดีโชคดีครับสวัสดีครับ